ดอกไม้จะบาน บทกวีนิพนธ์ที่ลือลั่นของหนุ่มสาวในยุค สิบสี่ ตุลา ถูกรวมเล่มไว้ในหนังสือรางวัลซีไรต์ ใบไม้ที่หายไป ที่ร่วมสมัยทรงคุณค่า ไม่เคยจางหายไปจากสังคมไทย ทำให้หนังสือเล่มนี้เป็นเล่มประทับใจที่ต้องวางไว้ใกล้ตัวในห้องทำงานของอดีตผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านนี้ เพราะให้แรงบันดาลใจทุกครั้งที่หยิบขึ้นอ่าน
หนังสือที่อยากแนะนำก็คือชื่อใบไม้ที่หายไปนะครับเป็นกวีนิพนธ์ของคุณจิรนันท์พิษปรีชา บทกวีหนังสือเล่มนี้ได้รับรางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียนหรือรางวัลซีไรต์นะครับตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง แล้วก็เป็นหนึ่งในร้อยหนังสือดีนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากถือโอกาสนี้แนะนำให้ น้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ได้มีโอกาสได้ติดตามมาอ่าน ทุกครั้งที่มีโอกาสได้อ่านเนี่ยก็จะมีมีพลังมีแรงบันดาลใจนะครับแล้วก็เป็นความรู้สึกร่วมสมัยในยุคสมัยที่ตอนนั้นเราเคยติดตามความเคลื่อนไหวของคนรุ่นใหม่ที่เป็นนักศึกษาในยุคสมัย สิบสี่ ตุลา แม้ว่าวันนี้เองยังมีโอกาสได้มาทำงานนะครับในส่วนของการเมืองทำงานเพื่อส่วนรวมเนี่ยนะครับก็ทุกครั้งที่มีโอกาสได้หยิบขึ้นมาอ่านก็จะวางไว้ใกล้ๆตัวนะฮะแถว ที่นั่งทำงานนะครับก็ก็เป็นประโยชน์ในทุกครั้งนะครับเพราะว่าเป็นชีวิตจริงเป็น ความสวยงามของบทกวีที่คุณเจรนันท์ได้สะท้อนขึ้นมานะครับแล้วก็ผ่านชีวิตในแต่ละช่วง ดอกไม้ดอกไม้จะบานบริสุทธิ์กล้าหาญจะบานในใจสีขาวหนุ่มสาวจะใฝ่แน่วแน่แก้ไขจุดไฟศรัทธาเรียนรู้ต่อสู้มายาก้าวไปข้างหน้าเข้าหามวลชน
หากคุณคืออีกคนที่ได้รับแรงบันดาลใจจากการอ่าน ก็ติดต่อมาที่ Facebook รายการ หรือผู้ชมที่อยากได้แรงบันดาลใจดีๆจากการอ่านหนังสือ ทางรายการมีมอบให้ครับ
ปีนี้เป็นปีที่ กรุงเทพมหานครได้รับการโหวตให้เป็นเมืองหนังสือโลกขององค์การยูเนสโกนะครับแล้วก็ครบรอบ สามสิบห้า ปีของซีไรต์ด้วยเนี่ยนะเวลาเราพูดถึงในยุคสมัยในอนาคตก็พูดถึงเรื่องอาเซียนเรื่องอะไรนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคนไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนรุ่นใหม่กลับมาสนใจอ่านหนังสือนอกเหนือไปจากการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับหรือใช้คอมพิวเตอร์อย่างเดียวแล้วเนี่ยนอกเหนือจากความรู้ที่ได้แล้วก็เป็นการสร้างแรงบันดาลใจสร้างพลังนะครับในการที่จะก้าวไปข้างหน้านะครับแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในการที่จะสร้างสรรค์สังคมไทยด้วยนะครับ